ตอนนี้ก็กำลังเตรียมไม่ได้เตรียมหรอกขับรถมา อันนี้เราใช้เวลา1 ชั่วโมงใช่ไหมพี่ต่อย
อืม
1 ชั่วโมง นะเรามาฉีดกัน3 คน นี่คือลิกพกพาราเตรียมไว้เลยนะ เตรียมไว้กระปุกหนึ่งเลยเอามาเลยเผื่อ
เออ ก็เขาบอกว่าถ้าไปฉีดแล้วใช่ไหมก็ ให้กินพาราดักไว้เลยอ่ะ แต่พี่ว่าโมเดอร์นาน่าจะหนักอยู่ เพราะว่า มันเป็น mRNA อะใช่ป่ะ
ใช่
มันน่าจะ นั่นแหละน่าจะ ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวดูก่อนว่าใครจะไข้กินไหมสามคนนี้ อย่างที่บอกเป็นการ pre-order ของจากต่างประเทศที่นานที่สุดเท่าที่เคยนั่นมาที่พี่เคย pre มา
เราพีตั้งแต่ช่วงไหนนะพี่ต่อย
พฤษภาหรือมิถุนาไม่รู้จำไม่ได้
พฤษภาไหม ประมาณนั้นที่เขาเปิดรอบแรกมิถุนากรกฎาสิงหากันยา ตุลาพฤศจิอ่ะประมาณ5 เดือน ประมาณ5 เดือนแล้วเราได้คิวแบบ700 กว่าตื่นแต่เช้ามาแล้วแบบมานั่งกดแล้วก็มาจ่ายตังค์
คือระบบมันล่มไม่ คือระบบอะระบบที่จองอะมันล่ม เรียงลำดับจากคนที่จ่ายเงินก่อนมั้ง เออ
เรามาถึงแล้วอันนี้กำลังเข้ามาในโรงพยาบาลนะทุกคน
ใช่แล้วพี่ตรงไปยังไงนะ
นี่ไงทางเข้าพี่ต่อยใช่ปะเนี่ยโรงพยาบาล
อ่า ใช่
เขาจะมีป้ายบอกแหละว่าตรงไหนฉีดวัคซีน
ฉุกเฉินคืออะไรอะเราเข้าตรงนี้เหรอ
เนี่ยเข้าได้หมดแหละนี่ไงเขาเข้าแล้วให้เลี้ยวเข้า โอเคนะคนไม่เยอะมาก เรามาฉีดที่นี่ทุกคนในที่สุดทุกคนเราก็ได้แล้ววัคซีนโมเดอร์นาเข็มแรก
อืม
เพิ่งฉีดเสร็จเมื่อกี้เลยแล้วก็เขาก็จะให้เรานั่งรอดูอาการสักครึ่งชั่วโมงใช่ไหมพี่ต่อย
ใช่30 นาทีแล้วก็ เขาก็ถาม เขาบริการดีนะแล้วก็ฉีดเบามากอะแบบ แทบไม่รู้สึกเลยอะเออแบบเบาเบาแบบ
เบาจริง
เออแบบตอนแรกก็
ตอนแรกก็ตื่นเต้นอยู่
เก่งๆไง
ปวดปะปวดแขนปะ
ไม่ปวดตอนนี้ยังไม่ปวด
ตอนนี้เริ่มหน่วงๆนิดนึงนิดเดียวยังยกแขนได้
แต่พี่ไม่ปวดแล้ว รถปวดเหรอ เป็นไงตัวรู้สึกไง
อ่ะ คุณแชร์คุณแชร์คุณแชร์รีวิว
เฉย
เออ แล้วคือกลับไปเราต้องไปกินยาพาราเลยไหมหรือว่าต้องรอให้มีอาการหรือเปล่า
กินเลยก็ได้นะ กินดักรอก็ได้
กินได้ให้แม่นึง
เออแล้วก็ กิน ไปกินได้ทีละ1 เม็ดทุก6 ชั่วโมง
อ๋อ
อืม
เขาบอกว่าให้กินน้ำเยอะๆหลังจากฉีดอะไรเงี้ย
เออกินน้ำเยอะ
ลองดู
เดี๋ยวไว้เรามาอัปเดตอาการละกัน
ๆก็
ตอนผ่านไปหลายชั่วโมง
อืม เออไป
นะโอเค ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะมาอัปเดตอาการกันนิดหนึ่ง ผ่านมาประมาณ3 ชั่วโมงกว่าแล้วนะคะที่เราฉีดวัคซีนโมเดอร์นามาตอนนี้นะลิก็คือจะแขนส่วนนี้มันจะมีความ หนักๆนิดนึงนิดเดียวอารมณ์เหมือนเวลาเราออกกำลังกายแขนเราไม่เมื่อยประมาณนั้นเลย
อ่ะพี่ก็เป็นเหมือนกันแหละตอนนี้ แล้วตอนนี้ก็เริ่มเมื่อยแล้วเพราะว่าใช้มือซ้ายถือกล้องอยู่นะ เออง่วงตอนนี้ง่วงเดี๋ยวจะไปหลับ
แต่ว่าลิกยังไม่ได้ง่วงนะแต่แค่รู้สึกเอ้ยเนี่ยมันเริ่มแบบหน่วงๆแขนแต่ถามว่ามันยังหยิบจับอะไรไหมก็คือยังหยิบจับได้ปกติเลย
หน่วงแต่ว่าไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดนะ
ใช่ไม่ได้เจ็บอะไรไม่ได้ปวดอะไร
เดี๋ยวรอดูคืนนี้ว่าจะเป็นไข้ไหมแต่ว่า
มัน อ๋อคือไม่ได้ปวดใช่ปะแต่ว่าเขามันมีความปวดแขนนิดนึง
เดี๋ยว เราไม่น่าจะเป็นไรนะเพราะว่าเรากินยากันไว้ละ
<laughs> ฉีดปุ๊บแล้วก็
กินพาราไปละเม็ดนึง
กิน เรากินหลังจากฉีดประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะกินในเม็ดหนึ่ง
เออแล้วเดี๋ยวไปกินอีกเม็ดนึงก็ตอน2 ทุ่มนะ
โอเค
ไปละ
ทุกคนไป อ่ะมาเจอกันตอนเช้า เป็นไงบ้างพี่ต่อยอัปเดตอาการฉีดวัคซีนโมเดอร์นา
ก็ตึงๆแขนยกนี้จะปวด มันไม่ได้ปวดอย่างนั้นปวดแบบอารมณ์เหมือนเวลาเรา ออกกำลังกายหนักๆอะไรเงี้ยยกเวทอะไรมาประมาณนั้นแหละ
แต่ว่ามันเจ็บเหมือนบวมๆอยู่นะคุณของเขาอะ
แต่ว่าไม่ไข้ไม่อะไร
ไม่ไข้เพราะว่าเรากินยาไปแล้วไง
เออกินยาไป3 รอบ
ตื่นมากินตอนกลางคืน
กินเผื่อไว้เลย
นะ เด็ก
ไปอัปเดตแค่นี้แหละ
ๆนี่ตอนนี้ข้างซ้ายก็คือยังยกอะไรต้องระวังหน่อยเนี่ย ลิกจะยกอะไรเนี่ยยกได้แค่เดียวทุกคนยกแบบสูงๆไม่ได้
มันตึงไง
มันตึงมันตึงอยู่ วันนี้อากาศดีนะ แดดออก อะไรอย่างอ่ะ ยังไง ยังไง
ถู
ก็มาอัปเดตหลังจากที่ฉีด วัคซีนโมเดอร์นามา2 วันแล้วไหม
วันนี้วันที่อะไร
14ป่ะ
14 2 วันละ
2 วันแหละ เป็นไงบ้างพี่ต่อยตอนนี้
พี่ก็จะมีอาการเหมือนง่วงง่วงตลอดเวลาไม่ใช่ง่วงตลอดเวลาเหมือน อารมณ์เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนคนเพิ่งหายไข้อ่ะ ประมาณนั้นแหละเพลียๆง่วงๆเออ
คือไม่กระปี้กระเป๋าเท่าไหร่เงี้ยเหรอ แต่อย่างลิกอะปกติเลย
แล้ว
นอนปกติ
แล้วแขนก็จากที่
อ่ะ
ปวดวันแรกคือยกนี้ไม่ได้แล้วตอนนี้ยกได้แล้วแต่ว่ามันก็จะแบบอารมณ์เหมือนเวทมาแต่ก็ไม่ได้เจ็บละ
แต่ก็อย่าไปโดนตรงที่จุดที่ฉีดมันจะเจ็บ
เออ
เพราะว่าลิกยังเจ็บอยู่
ประมาณนั้นแหละ
ลิกยังเจ็บอยู่เลยอะถ้าเกิดไปโดนอะ ของลิกมันจะเป็นแบบห่อเลือดตรงที่ฉีดด้วย เนี่ยนี่คือดีขึ้นนะมา2 วันวันนี้วันที่2รู้สึกว่ายกแขนใส่เสื้อผ้าง่ายขึ้นถ้าวันแรกอะ <laughs> ยกแขนไม่ได้เลย แล้วก็จะมีอาการแบบว่าเจ็บๆตรงที่ฉีด แต่ว่ามันก็ดีขึ้นเยอะเนี่ยมันเป็นจ้ำเห็นปะคุณไม่เป็นเหรอเขาเป็นจ้ำเป็นแผลเลยเห็นไหม
ก็ดูดิเป็นที่ไหน
มาดูดิ พี่ต่อยไม่เห็นมีเลยอะทำไมเขามีอะ
ก็มันแล้วแต่คนไง
เนี่ยทุกคนมันเป็นแบบเป็นจ้ำๆตรงนี้แผลที่ฉีด
เออช่างมันเถอะแต่ว่าอาการไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะสำหรับพี่
ลิกไม่เป็นไข้เลยนอนหลับปกติ
เออโอเคเพราะว่าเรากินยาพาราทุก6 ชั่วโมงไป4
ใช่
รอบมั้ง
ใช่กินไป4 รอบทุก6 ชั่วโมงก็เลยไม่มีไข้เลยจะมีแค่นั้นแหละเจ็บแขน คือใครอย่ามาจับแขนตอนนี้เพราะว่ามันจะเจ็บตรงที่โดนฉีด แต่ว่ายกแขนขึ้นได้ง่ายแหละนะตอนนี้นะ โอเค
อาทิตย์นี้ก็ประมาณนี้แหละนะ มาอัปเดตพอดีไปได้ไปฉีดมาก็เลยมาเล่าให้ฟัง
เออเล่าประสบการณ์
แล้วเดี๋ยวเข็ม2เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าเป็นไงนะ
เนาะเออเข็ม2กดจะหนักไหมต้องมาดู
เออ แล้วใครที่ฉีดวัคซีนมาแล้วฉีดอะไรกันมาบ้างแล้วอาการเป็นไงมาเล่าให้พี่ฟังหน่อย มาคอมเมนต์บอกหน่อย เพราะว่าบางคนฉีดไข้อะไรเงี้ยแล้วมันก็มีปัญหามีอะไรเงี้ย เออบางคนก็ไม่มีแล้วแต่คนอะอย่างพ่อพี่ฉีดไข้ก็ตอนนี้เหมือนปวดขามาเป็นเดือนละ
ตอนแรกพ่อไม่ปวดเนาะ
ตอนแรกพ่อปวดเหมือนจะปวดข้างซ้ายมั้ง แล้วพอฉีดทีนี้เว้ยข้างซ้ายไม่ปวดมาปวดข้างขวาเป็นเดือนแล้วอะก็ไปรักษาหมอก็หมอบอกว่าไม่เกี่ยวกับวัคซีนแต่ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมนะแต่ว่าเป็นตั้งแต่หลังจากที่ฉีดเข็ม2
ไม่รู้ว่าไปกระตุ้นอะไรกล้ามเนื้อหรือเปล่าเนาะ
เพราะว่าทางเนี้ยทางต่างจังหวัดเขาฉีดไข้ไงเออเป็นซีโนแวคกับแอสตรา
แต่ว่าแม่พี่ต่อยไอ้แอตตา2เข็มปะ
ซีโนแวคกับแอสตราเหมือนกัน
ไข้ทั้งพ่อทั้งแม่เหรออ๋อแต่ว่า
ใช่ ก็ตอนแรกเขาบอกแอสตราพอไปถึงหน้างานเขาฉีด ซีโนแวคเอาง่าย
แต่เดี๋ยวพ่อกับแม่จะได้ฉีดเข็ม boost ต้องรอครบ 3 เดือนก่อน
เออ แล้วก็เดี๋ยวพ่อกับแม่พี่จะ boost เป็น โมเดอร์นานะก็คือที่พวกพี่จองไว้แหละ น่าจะ boost ตอนพี่จองไว้จองคิวไว้ตอนเดือนมกราปีหน้าเพราะว่ามันต้องทิ้งระยะถ้าเกิดใครฉีดซีโนแวคแอสตราต้องทิ้งระยะอย่างน้อย3 ถึง 6 เดือน ถึงจะฉีด boost โมเดอร์นาได้นะ ประมาณนั้น
แต่พวกเรานี่คือโมเดอร์นาเข็มแรกเลยยังไม่ได้รับวัคซีนอะไรเลยนะก็อาการประมาณนี้ เดี๋ยวไว้มาอัปเดตเข็ม2
โอเค นะก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันนะ
ไปแล้วทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงปลอดภัย
ก็ แล้วก็ได้รีบได้ฉีดวัคซีนกันเร็วๆแต่น่าจะได้ฉีดกันเยอะแล้วมั้ง
จากหลายๆอย่าง
ไปละ
ค่ะใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะหรือว่าอยากจะมีอะไรเล่าประสบการณ์การฉีดวัคซีนมาก็บอกกันได้เลยนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย